สบายดีจ้าพี่น้องของพระสุภสุภเดจ้าตอนนี้การตื่นเช้ามากเลยการอันเอ้นี่กับเอลยนาง่งกินกามาเงียนชอยจะเพี่น้องเนอเงียนเงียนชอยพี่น้องเลยปัดกวดล้างถ้วยล้างบวกเอาขอ้าวเอาขอ้าสบายดีจ้าปาลุง สบายดีพี่น้องอันนนอยู่ลำพอบอ่ะแม่อยู่ลำพอบเนี่ยสวยเลยก็สีล่างสวยล่างบวงล่างอ่ะรู้ว่าี่การดีใจร้ายพี่น้องเลยจะขอมุกขอบใจผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีเลยก็ผู้ใหญ่ที่เขามา ขอมาสวยเวียกสวยงานอะไรก็มาเห็ดสวยหลายอย่างนาพี่น้องเนาะก็ะขอบพระคุณเอฟซีพ่อขอบพระคุณหลายๆต้อจ้าผูกเคนทวันก็ได้ผ่านไปยบร้อยพี่น้องหลังจากมันหนีไปกับเขในขอบโบมีอ,นนอะไรนะพี่น้องโบมีขอบโมีเคนอะไรมีเรื่อรดีๆขามาเนาะพี่น้องเนาะนับแต่มันอนี้ต่อไปกัน บวกตะนลลายๆพี่น้องเดยนน้องนัดกะสีตั้งกล้องกะสีล่างถวยล่าง,วางดวงแล้วซพี่น้องล่างถวยพี่น้องซวยกันล่างถวยงานต่อไปแม่นผูกแขนน้องมีตอนแรงพอด,ดีล่างถวยอันซวยน้องนัด แล้วแล้วเฮาก็เมื่อกิขาวกินําเฮาจังปเฮเวียกซอยปาต่อนอตรมเครืงเตรียมเครืองจัดของัออน,นสิเฮอแกนมืแรงตรมเครื่องเองซนอยู่เกิน อาล่างจอบก่อนก็ได้ล่างจบก่อนทว่าล่างเสรจทำกันจบข้าวอ่าล่างจบล่างจบก่อนก็ได้มือโตมือนีจเป็นยแขงของน้องนี่แ่นตอนแรงแต่บู่จากมงหรือว่าเจ็ดแปดมงบ่ หามงาอืมหามงแรงพี่น้องหามงแรง,งนี่เต็มอีกแล้วเต็ม <c oughs> อยู่แล้วน้องเมฆนะยูทูบเบอร์เนาะคนหัวจักไลน์ได้พี่น้องไปน้องไลน์มาซอยเวียกใช้งานเพื่อที่เราเอว่ากินขา้าวกินน้ำแล้วจังไปซอยเวียกป้า ป็นเครื่องจัดคองเพิ่นเฮ็ดอยู่็กินในถ้วยบ่วงเอียงเสร็จงานลังถ้วยลังบ่วงบ่แลจังสิเมื่อเฮาก็ได้สิเมื่อบางเทื่อกาสิได้เมื่อพร้อมกับอีแม่น้องสาวคันเพิ่นบ่าเมื่อเสร็จงานทางนี้ก่อนจสิกลับฮะแม่นบ่ล่ะมื้ออื่นบ่ เว่เลยเวกับพังเบิังก้อนจ้ะมาสีอยู่เห็ดเวียกใส่ป้าก้อนเออเจ้าก็ะสีเมื่อวะเมื่อแล้วเมื่อพอเข้าเลยขั้นบ่อนอะไรยังสิหลังถอยใส่ป่าได้ลงถอยลงวงแล้วเออยังสิกลับแค่นี้แม่บ่พาเมื่อกิดเมื่อพร้อมกันแต่คันละผ่าก็ให้ละเมื่อก้อนเออก็เมื่อแล้วเฮ้ยเออสิเมื่อเห็ดหัวเฮือนนี่ เมื่อข้าวกระซุกเลยเมื่อเกี่ยวข้าวนำแล้วข้าวแล้วนำมาเลยจัมายามใหม่เมื่อเห็ดหัวหลักหัวเพื่อนได้บัรายกับเห็ดไปก้อนนะเพราะว่ามันนันช่วงนาพ้านนี้หลดเขาเที่ยวอยู่ตลอดพี่น้องเปื้อนทางมันสิลมมาเลยกับงวควายก็ร้ายอยากปลูกต้นใหม่ต้นตอกอ่ะบ,บ่มีหัวเอาก็เลยเฉดหัวลมกับตะกุง้ง ตะกะสิเมื่อเกี่ยวขขาน้ำเขานพ่อ,อแม่เจ้านี้กระสุกลยพี่นมม้องเมื่อเกี่ยวข้าก่อนแม่แม่มาสุดในยยันกองดองน,น,นุ่มลยนองนน่ะใหญ่เลยด้แม่ซื้อให้คิว้วได้เพ่อนกินแต่เมื่อป้านหัน,นมื่อมื่อก็อยู่ได้ได้คนแม่ไปอยู่นะแม่ <c oughs> กันอยู่ในแหะ

จนตั ja, bell, zusammen, so ้งในกะจนมิเหมียนกำนองซาวแต่เมื่อวานนี่แหละมีแต่ไปปัดอีกหอมนเนี่เยยังโบหูยันปีนาผู้พิจักปีนาปีหิผ้พิจักเฮ้ยเอไอยังวันเทพื้นจำพองบึงแลทหางกะมีเงินมีคำ จังคอยเห็ดไปเทละเล็กเทละน้อยกะบ๊เผาปันได้ดอกคอยเห็ดไปบัดบัดเพื่อนแล้วเพื่อนใหม่แล้ะบัไดมาแล้วมา,วมา,วมาหนึ่งเนาะเอาเคนเขื่อนไปเล่นเล่นหนึ่งเนาะม,มากมากคือเก่าและแต่เออเก่าไปไปมามาหะแหละมากเก่ามากเก่าแดนบริณนรนดอก <c oughs> ร้านเจ้าก็ใหญ่แล้วอนนอนไก นี mm ่เ hmm. ป็นยังน้อยได้ก hmm. ันเท่าจิไปกลับไปกลับมันจะยานลูกแล้วพี่น้องยังดีช่วงนี้หนาหนาวจัำเนาะยันบนสะบ้ายน้ำใหญ่ช่องจำปีจะไหนแห่งปวดหัวครับแบบดพิเ่นได้อย่างได้ใช่ไหมเราได้ใช่ไหม

อันนี้เป็นลครูีขางเยื่ออันนี้ต้องเผชิญอไเตอหาเนาะเจตในอย่างที่หนึ่งพวกอะไรกันหนึ่งตำเทียวี่ผสมแจ้งไล่เ็อเรียบร้อยพี่น้องเพื่บ่วงฮาปลากุ้งน้องอโนนให้น้องอโนนนี่จะไปดีนะ หายกรองแล้วย่องแล้วเก็บร้อยเป็ไรพี่น้องทีเมื่อแะ้วบอขอโมกขอบใจลายเด้อเอ้ยมีกับสาวนางฝากซองอะหายหายหายเองไนางฝากซองกันน้องกอสวรรค์เคสองเนาะเคสามเมื่อหลไรทางไหนกัพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าขอ,ขอบคุณขอบใจหลายๆมาซอยเบียกพี่น้องบา,บายๆแล้วนั่นจิ๋วได้แล้วพี่น้องลาไปก่อนจา้าบ๊ายบาๆงานผูนกแขนงานการเรียบร้อยเบอร์เลยพี่น้องลาไปก่อนพี่น้อ